เด่นชัย เมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ลำปาง เมืองรถม้าอันเลื่องชื่อ และหัตถกรรมที่สวยงาม ลำพูน เมืองที่มีบรรยากาศแสนสบาย กับศิลปกรรมอันทรงคุณค่า เชียงใหม่ เมืองที่คนทั่วโลกต่างหลงใหล และอยากมาสัมผัสมากที่สุดแห่งหนึ่ง พัฒนารถไฟทางคู่ มุ่งสู่ 4 จังหวัด รถไฟสายเหนือช่วงเด่นชัย-เชียงใหม่ เป็นหนึ่งในทางรถไฟสายสำคัญ ที่เป็นทั้งเส้นทางสัญจรของคนในท้องถิ่น และขนส่งสินค้าเป็นจำนวนมาก ทั้งยังเป็นเส้นทางที่นำไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคเหนือ แต่เนื่องจากปัจจุบันทางรถไฟช่วงเด่นชัย-เชียงใหม่ยังเป็นทางเดียว ทำให้ต้องเสียเวลารอหลีกเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดความล่าช้าไม่ตรงเวลา อีกทั้งยังเกิดปัญหาอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ทำให้ประชาชนที่ใช้รถไฟอยู่เดิม และนักท่องเที่ยวใช้บริการรถไฟน้อยลง เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มตัว รัฐบาลจึงมุ่งยกระดับพัฒนาระบบรถไฟของไทยให้มีประสิทธิภาพ โดยได้กำหนดกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย ปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2565 ซึ่งมีการพัฒนารถไฟทางคู่ช่วงเด่นชัย-เชียงใหม่ อยู่ในแผนพัฒนาระยะที่ 2 ของแผนการพัฒนาฉบับนี้ด้วย กระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.ทำการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบระบบรถไฟทางคู่ช่วงเด่นชัย-เชียงใหม่ ขนาดราง 1 เมตร มิเตอร์เกจ โดยการออกแบบทางรถไฟเพิ่มอีกหนึ่งทางเพื่อเป็นทางคู่ พร้อมทั้งปรับปรุงจุดตัดทางรถไฟ เพื่อยกระดับการเดินทางและการขนส่งสินค้าทางรางให้รวดเร็ว ปลอดภัย สร้างความสะดวกในการเดินทาง อันจะนำมาซึ่งความสุขของผู้ใช้บริการ และพี่น้องประชาชนทั้ง 4 จังหวัดอย่างแท้จริง โดยที่ผ่านมาได้มีการสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 ไปแล้ว เมื่อเดือนเมษายน ซึ่งสนข.ได้นำข้อเสนอแนะที่ได้จากการสัมมนาในครั้งนั้นมาพัฒนาปรับปรุงโครงการให้มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด จนนำมาสู่ผลการศึกษาดังนี้ โดยเบื้องต้นได้พิจารณาแนวเส้นทางเลือกของโครงการไว้ 4 แนวเส้นทาง คือ แนวทางเลือกที่ 1 โดยจะก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่ม 1 ราง ประกบเข้ากับทางรถไฟเดิม รถไฟใช้ความเร็วในพื้นที่ราบและทางตรงทำความเร็วสูงสุดได้ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับพื้นที่ทางโค้งและทางลาดชัน จะทำความเร็วสูงสุดได้ 45-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวทางเลือกที่ 2 ก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่ม 1 ทาง พร้อมปรับรัศมีโค้งของทางรถไฟเดิม เพื่อให้รองรับความเร็วได้สูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวทางเลือกที่ 3 เป็นการสร้างทางคู่ โดยใช้แนวรถไฟเดิม รวมถึงการตัดแนวทางรถไฟใหม่บางส่วน เพื่อให้มีแนวเส้นทางที่ตรงมากที่สุด รองรับความเร็วสูงสุดได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแนวเส้นทางเลือกที่ 4 เป็นรูปแบบทางเลือกที่ผสมผสานกันระหว่างแนวเส้นทางเลือกที่ 2 และ 3 ซึ่งจะมีการใช้แนวเขตทางเดิมในช่วงเด่นชัยลำปาง รองรับความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก่อสร้างทางใหม่ในช่วงลำปางเชียงใหม่ รองรับความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากผลการศึกษาพบว่า แนวเส้นทางเลือกที่ 4 มีความเหมาะสมมากที่สุด เนื่องจากเป็นเส้นทางที่มีความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจการลงทุน และมีผลกระทบสิ่งแวดล้อมน้อย แนวเส้นทางจะมีสถานีทั้งหมด 18 สถานี ประกอบด้วย สถานีรถไฟปากปาน สถานีรถไฟแก่งหลวง สถานีรถไฟห้วยแม่ต้า สถานีรถไฟบ้านปิ่น สถานีรถไฟผาคัน สถานีรถไฟปางป่วย สถานีรถไฟแม่จาง สถานีรถไฟแม่เมาะ สถานีรถไฟศาลาผาลาด สถานีรถไฟแม่ทะ สถานีรถไฟหนองวัวเฒ่า สถานีรถไฟลำปาง สถานีรถไฟห้างฉัตร สถานีรถไฟศาลาแม่ทา สถานีรถไฟลำพูน สถานีรถไฟป่าเส้า สถานีรถไฟสารภี และสถานีรถไฟเชียงใหม่ ในการพัฒนาโครงการ สนข.ได้ดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างใส่ใจ พร้อมให้ความสำคัญต่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณแนวเส้นทางโครงการ โดยสรุปผลการศึกษามีดังนี้ 1. ด้านทรัพยากรป่าไม้ หลีกเลี่ยงพื้นที่ป่าไม้ให้มากที่สุด โดยบริเวณพื้นที่เตรียมประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล จะออกแบบเป็นอุโมงค์และสร้างทางยกระดับในช่วงที่ผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมือง นอกจากนี้จะมีการปลูกป่าชดเชยพื้นที่ป่าไม้ที่สูญเสียไปอีกด้วย 2. ด้านเสียงและความสั่นสะเทือน กำหนดให้การเจาะ การตอกเสาเข็ม การขุดผิวดินดำเนินในช่วงเวลากลางวัน พร้อมติดตั้งกำแพงกั้นเสียง เพื่อลดระดับเสียงรบกวนที่เกินมาตรฐาน บริเวณชุมชนและสถานที่สำคัญ รวมทั้งจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียน 3. ด้านการระบายน้ำ ในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วม จะทำการออกแบบเป็นสะพานช่วงสั้น หรือทางยกระดับ และช่วงผ่านลำน้ำสายหลัก จะออกแบบตอม่อของสะพานไม่ให้กีดขวางการไหลของน้ำ 4. ด้านการสัญจรของชุมชน ออกแบบจุดตัดให้เหมาะสม สอดคล้องกับการใช้งาน และความต้องการของชุมชน 5. ด้านการโยกย้ายและเวนคืน จะทำการเวนคืนที่ดินเท่าที่จำเป็น โดยพิจารณาค่าชดเชยอย่างเป็นธรรม ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย รถไฟทางคู่ช่วงเด่นชัย-เชียงใหม่ คือส่วนเติมเต็มโครงข่ายรถไฟทางคู่ของไทยให้สมบูรณ์ รองรับการเป็นศูนย์กลางการเดินทาง ท่องเที่ยว และการขนส่งสินค้าของภาคเหนือ เป็นการยกระดับรถไฟให้มีคุณภาพ รวดเร็ว ปลอดภัย ตรงเวลา สร้างความสะดวกสบาย และความมั่นใจในการให้บริการ รวมทั้งยังเป็นส่วนช่วยเสริมขีดความสามารถด้านการท่องเที่ยวของภาคเหนือ อันนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้น สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้ประชาชนได้อย่างแท้จริง